พ่อใหญ่แหล่มาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่แหล่มาแล้ว หมานบ่ มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง
กองพอดี กองพอดีเลย
โอ้ แล่นขนาดเลย จวดจวดเลย จวดจวดเลยพ่อใหญ่แหล่
ปลาอะไรวะ
ใครก็บ่ได้หรอกวะ
ปลาปากใหญ่ โอ้ ตามกัน โอ้ ตามก็ 2 โลขีด
หลุดมานำหมู่จะได้นะ
พ่อใหญ่ลงนี่
เออ มันตัวหน่อยเนาะ
คนบ่ได้จักคน
โอ้ย แล้วลอง 3 ลอง 4 แล้วบ่ได้เนาะลูกพี่เนาะ บ่หมานปานใด บ่คือลองแรก
หันก็คือกันเนี่ยก็หัว
เดี๋ยวข่อยขึ้นเมือเด้อ อยู่แพฮะ เจ้าอยู่หั่นบ่
อ่ะ พี่น้อง
ข่อยจะมาซื้อ
โอ้ มื้อนี้พ่อค้ามาซื้อแต่เช้าเลยมื้อนี้
ซื้อน้ำพี่น้ำน้องไปทำบุญ
เพิ่นซื้อมาใส่บุญบั้นทาพี่น้อง บุญฝั่ง สปป. ลาว มื้ออื่น มื้ออื่นนี่บุญ สปป. ลาว บุญบั้นทาคันสมชั่ว บุญเดือน 6 บุญบั้งไฟเพิ่น
ว่าแล้วว่ามันยกเลิกแล้ววะ
เพิ่นมาซื้อปลา มื้อนี้รับบ่อั้น มื้อนี้มีเท่าใดซื้อให้เบิด เพิ่นสิเอาปลาไปเฮ็ดงานพี่น้อง บุญบั้นทาเพิ่นสิบ่ได้ฆ่างัวเด้มื้อนี้ ปีนี้ เพิ่นบ่ฆ่างัว เพิ่นจะเอาแต่ปลาไปเลี้ยงญาติเลี้ยงโยมทางวัดเพิ่นเนาะ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไปร่วมทำบุญ
ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว
เออ นี่ เพิ่นมาซื้อปลา มื้ออื่นบุญบั้นทาพี่น้อง บุญบั้นทาฝั่ง สปป. ลาว
เชิญพี่น้องไปม่วนไปซื่นนำกัน
พี่น้องทางฝั่งไทย บ้านชิดติดกัน อยากไปท่องไปเที่ยวก็ไปได้เด้อมื้ออื่นพี่น้อง วันเสาร์ วันเสาร์ที่ 10 เสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 เป็นบุญเดือน 6 บุญประเพณี บุญเดือน 6 มีบั้งไฟใหญ่น้อง ไฟหมื่นไฟแสนบ่ท่าน เออ มีเบิดมื้ออื่นนี่
ตอนเว็นกับบั้งไฟ ตอนแลงกับหมอลำเรื่อง
เออ ตอนนั้นก็เว็นก็มีบั้งไฟใหญ่ บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน จูดกันเนาะ
แม่น มืดมื้อ
ยามกลางคืนกับหมอลำ หมอลำคณะหยังก็หมอลำ
ลงชื่อ
ลงชื่อแต่จ้างจัก จ้างหลายปานใด
40 ล้าน
คณะหมอลำเพิ่นจ้าง 40 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเพิ่นจ้าง 40 ล้านกีบเฮาเนาะ 40 ล้านกีบ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังมากวนซื้อปลาอยู่ ไผได้เอามาขาย มื้อนี้ขายง่ายอยู่ดอก เบิ่งล่ะ โลละ 100 โลละ 100 พี่น้อง ปลาเนาะ ขาย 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 มื้ออื่นบุญฝั่ง สปป. ลาว พ่อใหญ่แหล่บ่ไปบ่ล่ะ
ว่านี่ละ ฟังๆ มึงอยู่
ไปได้ ฝั่งสงกรานต์บ่ได้ไปได้เจ้าได้
บ่ได้ไปเว้ย มันไหลเอาปลาห้วย ปีกายนี่
เออ
โอ้ บุญบ้านนั่นแหละ
เออ ไปได้ปีนี้เนาะ บ่อยู่ดอก
บ่ เออ บ่ได้ไปเว้ย
บ่อยู่ บ่อยู่ พ่อใหญ่แหล่บ่อยู่ดอกปีนี้ หอบจิหลีเลย
เนี่ยหมุนติวๆ เลยมันของ ผู้เดียว
เดือน 6 ไผล่ะ
สาครว่าเรือยาวๆ ทางนี้ก็จะได้เช้าเนาะ อย่ามันกอสั้นกัน
มันแต่เช้า
อยู่ฝั่งนั้นบ่
สู้พญาคต
ฝั่งนั้นเพิ่นเรือโขง
แม่นแล้ว องคุลิมานได้หลายเด้ เพิ่นล่องแรกเด้ เมื่อวาน
ว่าค่าของยามมื้อเช้าบ่จัก
โอ้ย แล้วอาจารย์
คุยกันพี่น้อง คุยกันทักทายกันเนาะ เพิ่นมาซื้อปลา อู้ เรือเพิ่นลำใหญ่ขนาด เรือมาแต่ฝั่ง สปป. ลาวพี่น้อง เรือโดยสาร เบิ่งพ่อใหญ่แหล่สิได้จักโลหั่น พ่อใหญ่แหล่หั่น เบิ่ง เบิ่ง มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน 3 โลขึ้นอยู่ดอกของลูกพี่ ฮะ แม่นบ่วะ ว้าย ใส่โลไปจังได๋นี่ อ้าว
เอาเทลงนี่บ่
เดี๋ยวโล 4 ขีดไปนี่แหละ
หลานไปดึงมันก็บ่จักว่า
อ๋อ มานๆ กันพี่น้อง ปลาแม่น้ำโขง โอ้ย ข่อยสิได้เปลี่ยนเอาปลาปากเพิ่นแล้ว ข่อยนี่ข่อยเบิ่งแล้ว เดี๋ยว สิขอเปลี่ยนปลาปากเพิ่นจักสองโตก่อน เอาพี่น้อง บ่เป็นหยัง เป็นไดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คึกคื้นขนาด หัวเรือไปตรงสองเลย คนก็ลงมาหลายแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ก็มีบุญอยู่ทางฝั่ง สปป. ลาว แฮงสิม่วนอีกพี่น้อง ไปเบิ่งพ่อใหญ่สวยนำเพิ่นตั๋วบาดนี้ พ่อใหญ่เหล่เฮาก็เข้ามาแล้ว ได้ปลาโลปลายเนาะลูกพี่เนาะ นั่งสางมองได้ปลาโล 4 กำ นั่งสางมองอยู่ เอ้ย ไปเบิ่งพ่อใหญ่สวย คนหมานเพิ่นมาแหละ เป็นจั่งใด เขาคือจุ่มไปเบิ่งลาวอยู่หั่น สิบ่หมานบ่ <coughs> ปลัดขิกกันไหลแหละลองแรกพี่น้อง เป็นได เป็นได เขาคือจุ่มไปใส่ของพ่อใหญ่สวย แต่เว้ยละหมานบ่ พ่อใหญ่สวยนี่ <coughs> มาโพดแท้
บ่มีปลา
โอ้ย บ่มีเลยปลา เขาได้บ่อีก
เพราะว่าบ่มี
ใช่ พ่อใหญ่สวยมันเป็นจั่งใด ลาวคือหมานแท้ มีแต่ลูกปลาพี่น้อง พ่อใหญ่สวยได้อยู่ ปลาเปลี่ยนน้อย ปลาเก้งน้อย หมานคัก ลาวก็ได้ บ่สู้พ่อใหญ่คด พ่อใหญ่คดลองเดียว 7 กิโลโลด ไปพี่น้อง <coughs> พาไปเลาะเล่นทั้งพี่น้องทั้งบ้านคำเจ้า เหล่างามเฮา พ่อใหญ่อุเทน เพิ่นหมานบ่มื้อวานนี่ ถามแต่วานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ทันทาน เพิ่นไล่พอลองอยู่หั่น เป็นไดก็บ่วานนี่ พ่อใหญ่อุเทน วานนี่หั่น ได้จักกิโล ได้จักโลวานนี่
2 โลปลาย
ได้ 2 กิโลปลาย เบิดมื้อ เจ้าเขาว่ามาสุดท้ายหมู่คือได้หลายแท้ร่องแรก ข้อยขึ้นมาข้อยแนมเบิ่งก็คือบ่เห็นเจ้าสาวปลาขึ้นใส่เรือ ฮะ
ไปถืกอยู่สุดพุ้น
มันลึกถืกสี่ห้าปอมมันบ่ แม่นอยู่ เขาว่าแล้ววะ ถ้าขึ้นมา เออ มองย้อนลงไปหั่น ไปถืก ตอนทีแรกข้อยเห็นเจ้าสาวคือบ่มีปลาว่ะ ข้อยขึ้นมาวิดยังเหลืออยู่ห้าหกปอมเนาะ โอ้ ได้จักโลละร่องนะ
ประมาณ 2 โล
เออ ประมาณ 2 โล พี่น้อง โทษเด้อ นี่เพิ่น ขาเพิ่นพิการเด้อพี่น้อง ขาเจ้าเป็นหยัง ขอโทษ ตัดบ่
แม่น
เออ เพิ่นตัดขา แต่ว่าเพิ่นมีความสามารถมาล่องมองไหลมองเด้อพี่น้องนี่เด้อนี่
น้ำของเลย
โทษให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ ขออนุญาตเพิ่นเนาะนี่เนาะ
น้ำของเลย
<coughs> บ่
ติดเชื้อเจ้าน้ำของ
โอ้ ติดเชื้อได้ตัดขาออกเนาะ แต่เพิ่นมีความสามารถมาหาล่องมองไหลมอง ขับเรือไหลมองผู้เดียวได้พี่น้องนี่ ขับเรือไหลมองล่องมองผู้เดียว เพิ่นมีความสามารถหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวได้สบายนี่ ชีวิตของคนเฮาเนาะ ต้องสู้พี่น้อง อายุเจ้าจักปีล่ะฮะ
40
40 ปี พวมกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ร่างกายกำลังแข็งแรง แต่ว่าเพิ่นพิการทางขาเนาะพี่น้อง โอ้ ก็ตัดอยู่สูงอยู่ขาเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็มีความสามารถสู้ ไหลมองมานำหมู่ ไหลมองคู่มื้อพี่น้อง วานนี่ก็หมานกว่าหมู่ซะนี่ มาสุดท้ายได้ปลา 2 กิโลร่องเดียว <laughs> วันนี้เพิ่นก็มาแต่เช้า มาคู่มื้อหั่นล่ะวะ เพิ่นอยู่บ้านคำเจ้าพี่น้อง คำเจ้า ตำบลเหล่างาม อำเภอโพธิ์ไทร อุบลเฮานี่ล่ะ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นจะมีลูก มีลูกจักคนเหรอ
บ่ทันมี
บ่ทันมีลูกเนาะ มีแต่เมีย บ่ทันมีลูก ใครอยู่ บ่ได้เอาลูกตั๋ว ฮะ
ยังอยู่
เออ แต่ว่าคิดว่าสิเอาอยู่เนาะ มีลูกแหน่จักคนพอได้หยอกได้ฮักได้แพงนะ เพิ่นอยู่บ้านคำเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่น อู้ ความสามารถหลายซะ พ่อคำเพชรเบิ่งเพิ่นคู่มื้อเนาะ ไปตกมองผู้เดียวเพิ่นก็ไป ยามดึงมองเจ้าใส่ขาเหล็กเนาะ ค้ำไว้เนาะ เพิ่นใส่ขาเหล็กพี่น้อง เพิ่นขาเพิ่นข้างหนึ่งเพิ่นสิเอาค้ำขาไว้อีกข้างหนึ่ง สาวมองขึ้นใส่เรือนี่พี่น้อง นี่สาวมองขึ้นใส่เรือนี่ หลังจากเพิ่นสาวมองแล้วเพิ่นก็สิถอดขาเหล็กออก เพิ่นก็สิไปสตาร์ทเครื่องเรือพุ้นแหล้ว ขับขึ้นมาแล้ววืนๆๆๆๆ พี่น้อง สุดยอดเด้ สุดยอด ถือว่ามีความสามารถสูงเนาะ เอาตัวเองรอดได้ มาไหลมองนี่นะพี่น้อง ย่างอยู่เทิงโคกก็อีกแบบหนึ่งเนาะ มาลองมองไหลมองอยู่ในน้ำ ดึงมองสาวมองอยู่หัวแก้งตกมอง นี่ถือว่าความสามารถเพิ่นมีสูงพี่น้อง สู้ๆ ครับ ชื่อหยังก็หั่น ลืมชื่อ ลืมถาม ฮะ
เปาะ
เปาะ
เปาะ เปาะ
โอ้ พ่อใหญ่เปาะ พ่อใหญ่เปาะพี่น้อง แต่ว่าชาวประมงเฮาเอิ้นเพิ่นแต่ด่วนเป๋ <laughs> เอิ้นแต่ด่วนเป๋ เออ ชื่อเปาะ ชื่อเพิ่นเนาะ ชื่อเปาะ เอาพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการรับชม ช่วงเช้าๆ ของพี่น้องเฮาชาวประมงเฮาหาปลาแต่เช้าเนาะ แต่เช้าของวันที่ มื้อนี้วันที่ 9 พี่น้อง 9 พฤษภาคม 2568 พ่อคำเพชรขอบคุณเด้อ พี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชร คนแคมโขง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายพ่อใหญ่เปาะเนาะ หนุ่มเปาะ คนพิการทางขาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีความสามารถมาล่อมองไล่มองเฮา บ่ธรรมดา หมานส่ำได้พี่น้อง ตอนนี้บ่ทันได้พอลองนี่พ่อใหญ่เปาะเนาะ เพิ่นกำลังสิออกมาเข้าคิวครับผม ครับ สวัสดีครับ